มาที่ ROV ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ผมจะปรับกลางแบบนี้ แล้วก็ frame rate เปิดสูง มาทดสอบกัน
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
โอเค ในส่วนของการ touch skill ถ่าย skill ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับ
Your team has destroyed a tower.
เจ๋งแจ๋ว
Your team has destroyed a tower. Legendary!
frame rate ก็จะวิ่งอยู่ที่ 60 นะ 59 60 โอ้โห จบเลย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นี่นะ
Onslaught.
ดูนะครับ
An enemy has been defeated. Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
An enemy has been defeated.
จบเกมแล้วไหม
Legendary.
โอเค จบเกม อันนี้ก็คือในส่วนของ ROV นะครับ สรุปว่า ROV ปรับแบบนี้เล่นได้อยู่นะ